โรเจอร์ กูเตียร์เรซ ติดโควิด สิบเก้า ถอนตัวจากไฟต์ปลายเดือนนี้ โรเจอร์ กูเตียร์เรซ แชมป์โลก WBA รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท ถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ทำให้เขาไม่สามารถขึ้นชกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ได้ โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ โรเจอร์ กูเตียร์เรซ มีกำหนดการขึ้นชกป้องกันตำแหน่งกับคริส กอแบร์ เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่หนึ่งของเขา ซึ่งจากการเปิดเผยคาดว่าการชกในวันดังกล่าวจะยังคงมีอยู่ ซึ่งจะมีการเปิดเผยชื่อคู่ชกคนใหม่ของทางคริส กอแบร์ในเร็วๆนี้ ทั้งนี้มีการเปิดเผยออกมาว่า สมาชิกในค่ายเก็บตัวของโรเจอร์ กูเตียร์เรซหลายคนถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันนั่นเอง